สบายดีจ้าป้าลุงไปสู้ๆทุกคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิลวกผักกันนั้น ผักมักบวบลวกผักมักบวบ
สกผักมักบวบ
สิแจ่วปลาแห้งเด้อสิสิทอดปลาแห้งสิป่นปลาแห้งเด้อพี่น้อง
อืม
ป่นปลาแห้งกินกับ
ผักมักบวบป่ะเนี่ย
ลวกผัก ลวกผักบวบ ร้านเป็นมือกล้องให้ <laughs> มันก็ขัวปลาแห้งเลยพี่น้อง ทอดปลาแห้ง ทอดให้มันกรอบๆแล้วก็เราก็ตำป่นพี่น้อง ยังบ่ได้เปิดเด้ ปลามาแต่ระยองเลยมาแต่พญายแหลมพุ่นละ ยังบ่เบิด ยังได้กินหลายมื้ออยู่ ทอดมันเหลืองๆสิตำป่น ผักก็ลวกแล้วเรียบร้อย แล้วก็สิหมกหอมหัวแดงใส่ กระเทียมใส่ ตำใส่กันมันจั่งแซ่บ
วันนี้แม่เฒ่าหมอนมาตำหยังนี่ตำปลาแห้งบ่
ตำปลาแห้งนะพี่น้อง บ่ได้ป่นหมดเลยยังอยู่ หลายโพด
หลายโพด
ป่นแล้วพอได้กิน นี่ตำกระเทียมใส่เลยหมกกระเทียมตำใส่เลย
อืม
หัวหอมใส่น้ำหลังตำใส่น้ำหลัง ปลาแห้งก่อนให้มันแหลกก่อน ปลายังบ่แหลก แล้วก็ตำหอมลงเลยพี่น้อง
เอาหอมลงกับ
หอมหัวแดงที่หมูงอนจีอันนี้ก็ปิ้งเรียบร้อยอันนี้ก็
หอมหัวแดงกับ
ตำใส่กัน
หอมบัว ตำใส่กัน
ป่นปลาแห้งเฮ็ดไปนี่เดี๋ยวมันจะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแต่ข่าอ่อน ปิ้งข่าอ่อนใส่น้ำตำใส่แห้งคักอีก โอ้ยผงไปเบิดแล้วโอ้ย ต้องผงไปเบิดแล้วนี่
ตำแนวใดนี่ วันนี้ก็ใส่น้ำปลาวันนี้
ใส่น้ำปลา จบบัดพอผงชูรสก็ใส่ตำพร้อมกันเลยเลยพี่น้องเอ้ย แล้วเลย
นี่ก็ตำแล้วแหละเด้อจ้า
เรียบร้อยเตรียมกิน
อันนี้ก็ลวกผักแล้วเรียบร้อย
ลวกผัก
นี่ผักกะหล่ำแล้วก็ ผัก ผักยัง
ผักมะบวบ
ผักหมักบวบเด้อจ้า
มาพี่น้องกินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อสบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มามามา ป่นปลาแห้ง ลวกผัก แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ <laughs> ทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจทุกกำลังใจแม่หมอนเด้อ วัดลงคอเจ็บคอ ฝนตกก็เปลี่ยนอากาศเป็นหวัด จมูกหน่อย
มากินข้าวคนผ้าแห้งก็
มันก็แห้ง แซ่บ ตำใส่ หอมหัวแดง กระเทียม
สบายดีจ้า อุ่นเขานะกินเนี่ยเออมันจะ แข็งๆเนาะ บ่ได้มาเขา
อุ่นกินได้ก็อุ่นกินนะสิได้เขา
อืม เขาแพง
เขาแห้ง
อย่าไปเอิ้นนะสิรับจ้ะฮะ
นอนมา
อืม นอน
หอดโมงนอนเลยสิบเอ็ดโมงเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หาได้
อืมสวยอ่ะ
อืม
อืม
มาแม่
แม่กินข้าว
แล้วกินแล้ว กินถึงมา จามเอ็น
จามเอ็น
จามเอ็นมือแต่ดกเลย เด็กแจลูกได้นี่ แจ เด้อ
บุตรขะแจง
อุ่นเขาเมื่อจะนี่แหละ เอาเย็น
อืม เบิดเอาเขาให้เอาให้ไก่
เอาข้าวมาให้ไก่เลยเร็ว
เอาจะไม่ไก่หรอบ่ทุกคน
โอ้ย
อ่ะคุณไม่ไก่สีโต
ตลอดจน ใกล้ขนาดนี้สะที่ได้แล้วกัน
แต่แมงอ่อนสิ ไก่สีโต
ว่าเบิดแพงอะ
มาหาสะเป็นน้ำมันนั่นเลย
เขานั่นกระสอบโดยแบ่งไปแบ่งไก่อยู่นี่นะ
ไปเมื่อมันแล่นจะคอยดูได้คอยเคยเกลือมัน กุ๊ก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 แล้วแบนมาดูได้ คอยเอินหา ปลาแห้งเฮือนหมดแล้วบ่
บ่ สุกินไปแห่ปกติกินมันบ่แซ่บป้านะ
มันบ่แซ่บเนาะ
อือจักแบบไร
ต้องกินสดๆ
ปลามาแต่ยองฮะ
ป่นแห้งกินนี่แซ่บเลยนี่
คุณแหงบ่
อืมตำป่นแห้ง
จักแล้วสะ มันสิมุนบ่กระดูกกามัน
หมุนปิ้งกรอบๆ นี่แม่ตำเนี่ยมากินบุกก่อนนี่ ป่นปลาเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ ป่นแห้งกิน ตำแห้ง มกคาอ่อนไทย แซ่บ
เอื้อยเพิ่นก้อยต่อ ก้อยน้องก็สำเร็จไฟมา หนัก แขนปานน้อยๆแขนเอื้อย
ก็โตน้องบ่จมแต่แต่
เดี๋ยวไปตีน้ำหนักเบิ่งนะ
แห้งจมอยู่นี่ก็โตน้องพระเมฆคนนี้
นมสองกล่อง
โทษเร็วโลด
จังหลับ
กินข้าวแล้วบ่เช้า
กิน
กินกับหยัง
กินข้าวกับน้ำ ผัดอันนั้นเด้ ผัดกะเพราหมูเด้ ไปปั่นหนึ่ง กินนมใส่
โอ้ยฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยเหือย่อยเหือยัง
สองกล่องแล้วมันยังอยู่ กล่องเดียวลูกถิ่มก่อน
ต้องกล่องสิบ่กินจังนอนนะ
อืม อันสิ้นแล้วก็ตัวมันกำลังยืดเนาะ
อืม
ช่วงนี้ไวสำนี้เนาะแม่
ทั้งกินข้าวทั้งกินนมว่าลึก กินข้าวก็ได้กินนมก็ได้
ไวก็มันยืด
ชมกระโตเพิ่นหั่นแหละ
อืม หายจังไรขอบหายงาน ช่วยกัน ช่องเพิ่นไป ยูทูบ ช่องเพิ่นเพิ่น บ่ค่อยได้เงินนะพี่น้อง ให้ความก็ให้งานแล้ว ซื้อนมช่วยกัน กินงัวแดงเธอกินแพงคือเจ้า
หมูแดงก็เจ็ดหนึ่งสองแสนปลาย
สองแสนสิบห้า มันทำหาแล้วบอก ต้องทำมือขึ้นต้องทำมือขึ้นได้ ราคาไปอยู่กับเมืองเก่าแล้วไปถือเราถือค่ะ
ทุกเมื่อแล้วเงินขึ้นเงินลง เงินขึ้น
ขึ้นอยู่ตลอด
ขึ้นเท่าไรล่ะ
ยังหาแสนแปดสิบอยู่
หาแสนแปดสิบพัน อ่ะคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย